บีม บีมเดี๋ยวก่อนสิบีม
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยลูกหมู ปล่อยฉัน ฉันจะรีบไปทำธุระ
บีม เงินที่เธอยืมฉันไปเมื่อไหร่จะคืน นี่มันเลยกำหนดมา3 เดือนแล้วนะ
ถ้าฉันมีฉันก็คืนเองแหละ เงินแค่80,000จะทวงอะไรนักหนา
บีม เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง เธอเป็นคนมาขอให้ฉันช่วยนะ
แล้วไง ฉันไม่ได้เป็นคนควักเงินออกมาจากกระเป๋าเธอนี่ เธอเป็นคนให้ฉันเอง ช่วยไม่ได้นะลูกหมู
ถ้าเธอไม่คืน ฉันจะแจ้งความนะบีม
แจ้งเลย หลักฐานก็ไม่มี จะเอาตำรวจที่ไหนมาจับฉันได้
บีม เธอจะไม่จ่ายหนี้ฉันจริงๆหรอ
ใช่ ไม่จ่าย ทวงให้ตาย ฉันก็ไม่จ่ายแก
บีม
โอ๊ย ฉันบอกให้ไป ลูกหมู ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันแล้วนะลูกหมู เฮ้ยหน้าหงุดหงิดชะมัดเลยเงินที่80,000ก็อะไรนักหนา
บีม แล้วฉันจะตามหาเธอได้ที่ไหน ลูกหมูลุกขึ้นก่อน ว่า ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงแล้ว ฉันไม่น่าให้บีมยืมเงินเลย ตอนนี้ฉันต้องหาเงินไปจ่ายค่ายาให้พ่อ ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงจริงๆแล้วว่ะ
ใจเย็นๆนะลูกหมู เดี๋ยวฉันจะช่วยให้เธอได้เงินคืนเอง ฉันรู้ว่าฉันต้องไปตามหาบีมได้จากที่ไหน
เป็นไงเยวันกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ฉันสวยไหม
สวยสิแก แพงน่าดูเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่กี่หมื่นหรอก พอดีเงินมันเหลือนะวัน
จ้าแม่คนรวย เออว่าแต่แกกับเด็กใหม่ไปถึงไหนกันแล้วจ้า
ก็เรื่อยๆ ฉันสายเปย์อยู่แล้วลายนั้นอะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ
โอ้ยฉันอยากเป็นแกจังเลยอะ
ไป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 ทำงานก่อนเดี๋ยวฉันตามเข้าไป
รีบตามมานะแก
ก็ไม่เห็นมีใครนี่ ปีเตอร์พี่ตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรขนาดนั้นครับพี่บีมผมเอง
แล้วปีเตอร์มายืนจ้องหน้าพี่ มีอะไรให้พี่ช่วยอีกเหรอจ๊ะ
คือ ผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยผมได้ไหม
ช่วยได้สิจ๊ะ เดือดร้อนเรื่องเงินเหรอ
ใช่ครับ
จะเอาเท่าไหร่หรอ บอกพี่มาเลย ถึงพี่จะไม่สวย แต่พี่โอนไว
โอ้โหย ขอบคุณมากเลยนะครับพี่บีม
ไปเข้าไปในออฟฟิศกัน พี่โอนให้เลย
ได้เลยครับ
บีมแย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วบีม
ตะโกนอะไรของแกเนี่ยเยาวัน มีเรื่องอะไร
ดูนี่สิ ป้ายนี้แปะทั่วออฟฟิศแล้ว แกไปยืมเงินใครเขามา
เอามาดูสิ
ทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ ใครเป็นคนทำ ฉันถามว่าใครเป็นคนทำ
เอะอะไรคุณบีม
บอส
ป้ายทวงหนี้ติดเต็มบริษัทไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือเยลลูกหมูแน่ๆ
บอสคะ มีคนบุกรุกบริษัทเรา แถมยังใส่ร้ายบีมอีกด้วยค่ะ
ใส่ร้าย พี่บีมครับ ไม่ใช่ว่าพี่ไปยืมเงินเขามาจริงๆหรอครับ
ปีเตอร์ พี่รวยขนาดนี้พี่จะไปยืมเงินใคร อย่าไปเชื่อป้ายพวกนี้นะ
ผมไม่เชื่อ ถ้าพี่ไม่ได้ยืม แล้วเขาจะมาทวงถึงนี่เลยเหรอ พี่บีม ผมผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
ฉันก็ด้วย
ผมก็ด้วย
ทุกคนอย่าเข้าใจบีมผิดนะ บีมไม่ได้ยืมใครจริงๆ ให้บีมพิสูจน์ก็ได้นะน้องปีเตอร์
โอเคพี่บีม ผมไม่พี่พิสูจน์ก็ได้ ถ้าพี่รวยเงินเหลือจริงๆ กล้าโอนให้ผมไหมล่ะ หรือว่าพี่บีมไม่ไว้ใจผม
ถ้าแกบริสุทธิ์ใจจริง แกก็โอนไปเถอะ
ผมเห็นด้วยครับคุณบีม
ก็ได้ พี่โอนบัญชีเตอร์นะ เอาเท่าไหร่
80,000ครับ
80,000
คุณบีม คุณจะลังเลอะไร เงินแค่นั้นขนหน้าแข้งคุณไม่ร่วงหรอก และอีกอย่าง หลังจากที่คุณพิสูจน์แล้ว ค่อยให้ปีเตอร์โอนคืนก็ได้
ค่ะ ก็ได้ค่ะบอส พี่โอนให้เลยนะเตอร์ เงินเข้าไหม
เข้าแล้วครับ
ในที่สุดลูกหมูก็ได้เงินคืนสักทีนะ
ดีวา เยายลูกหมูแกมาที่นี่ได้ยังไง แล้วทั้งหมดนี่เป็นฝีมือพวกแกใช่ไหม
ไม่ใช่ฝีมือฉันหรอก
แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือฉันด้วย
แล้วถ้าไม่ใช่ฝีมือพวกแกแล้วมันเป็นฝีมือใคร
ผมเอง
บอส
ผมเป็นคนปริ้นรูปพวกนี้มาแปะเอง
บอสทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็วามาบอกผมว่ามีพนักงานในบริษัทยืมเงินเพื่อนแล้วไม่คืน ทำให้เพื่อนเดือดร้อนแต่ตัวเองใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย ไม่นึกถึงบุญคุณเพื่อน คุณยังมีจิตสำนึกอยู่หรือเปล่า
บอสคะ ไปเชื่อเยวาได้ยังไงอ่ะคนอย่างมันไม่มีอะไรที่น่าเชื่อเลยนะคะมันโกหก
ทำไมผมจะเชื่อเขาไม่ได้ ในเมื่อเขาเป็นน้องสาวของผม
ฮะ น้องสาว
ใช่ และปีเตอร์ ผู้ชายที่คุณหลงหัวปักหัวปั๊ม เขาคือน้องเขยของผม
ของฉันจ้ะ
ขอโทษนะครับ ผมทำเพื่อความถูกต้อง
นี่ มันเป็นแผนของเธอเหรอ บอสไม่ต้องทำแบบนี้กับบีมเลยนะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของบีมนะ พูดกันดีๆก็ได้ไม่ต้องทำให้บีมแบบอายคนอื่นขนาดนี้เลย
คนอย่างเธอพูดดีไปก็เท่านั้นเหรอบีมเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ถ้าพวกฉันไม่ใช้วิธีนี้ช่วยลูกหมูลูกหมูก็คงไม่ได้เงินคืนหรอก
แต่มันไม่ใช่เรื่องของเธอมันเป็นเรื่องของฉันกับลูกหมู
พอเธอะบีม พอสักทีเถอะขนาดนี้แล้วเธอยังไม่สำนึกอีก ตอนนั้นฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนแล้วเดือดร้อนฉันเลยให้เธอยืม แต่หลังจากนี้ต่อให้เธอคลานเขามาขอร้องฉันฉันก็จะไม่ช่วย
ลูกหมู
คุณลูกหมูครับ เดี๋ยวผมโอนเงินทั้งหมดไปให้นะครับ
ค่ะคุณปีเตอร์ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกหมู
ยินดีครับ
ลาก่อนนะบีม
ลูกหมูลูกหมูแกจะทำให้ฉันขายหน้าไปแบบนี้ไม่ได้นะลูกหมูกลับมาลูกหมู
ส่วนคุณบีม คุณทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสียหายผมไล่คุณออก
บอสแค่เป็นหนี้เราไม่จ่ายถึงก็ต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คนไม่มีสัจจะอย่างคุณอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้หรอกครับ ขอตัวนะครับ
บอสคะบอสบอสอย่าไล่บีมออกเลยนะคะบอส บีมออกเนี่ยไม่ให้มันหมดแล้วถ้าบอสไล่บีมออกตอนนี้บีมไม่มีกินแน่เลยค่ะบอสคะบอสคะบอส
คนเป็นหนี้ไม่น่าอายเท่าคนไม่ยอมใช้หนี้หรอกนะจำเอาไว้ด้วย
ยินดีกับร้านใหม่ด้วยนะลูกสาวพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ โห เยอะขนาดนี้พ่อคิดตังค์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คิดสิ ไม่คิดได้ยังไงล่ะ
โห ไม่เอาอ่ะ ไม่ให้คิดหรอก
จ้า พ่อก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
หนูก็แซวเล่นเหมือนกันเลยนะ เออ แล้ววันนี้พ่อกินอะไรดีคะ เดี๋ยวหนูทำให้
อะไรก็ได้ ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ จัดมาให้พ่อได้เลย
แหม ร้านหนูก็อร่อยหมดแหละ
<laughs> แต่เปิดร้านวันแรก พ่อจะได้กินฟรีไหมนะ
โหพ่อ ได้ไงอ่ะ ของซื้อของขายนะ ฟ้า ไม่
ยินดีด้วยนะบีม ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆลูกค้าเข้าเยอะๆนะ
ขอบใจมากนะไมค์
ฉันก็ขอให้ร้านเธอลูกค้าเข้าเยอะๆ เฮงๆ ปังๆ จนรับลูกค้าไม่ทันเลยนะ
จ้า ขอบใจแกมากนะฟ้า ขอบใจแกทั้งสองคนเลย อ๋อ นี่พ่อฉันเอง พ่อคะ นี่ไมค์กับฟ้าเพื่อนบีมเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะลูก ตามสบายนะ เออบีมงั้นเดี๋ยวพ่อเอาผักไปหลังร้านก่อนนะ หรืออยู่คุยกับเพื่อนไปก่อนนะลูก
จ้ะพ่อ
ร้านสวยมากเลยอะแก ตกแต่งดีมากอะ
ขอบใจจ้า แล้วเป็นไงบ้างเนี่ย ตอนนี้พวกแกทำงานอะไรกันอยู่
ตอนนี้เราสองคนเปิดธุรกิจร่วมกันน่ะ
ใช่ ว่าจะชวนแกมาเปิดร้านด้วยกันซะหน่อย แต่แกก็ดันชิ่งมาเปิดร้านอาหารซะก่อน
แหม ถึงชวนฉันก็ไม่ทำหรอก ฉันชอบทำอาหารมากกว่า
จ้า ฉันพูดเล่นน่ะ ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าแกไม่เอาทางธุรกิจหรอก
เออ ดูสิมัวแต่ชวนคุย จะกินอะไรกันหรือเปล่า สั่งให้เต็มที่เลยนะ ร้านฉันเนี่ย อร่อยทุกอย่าง
ไม่บอกก็เต็มที่อยู่แล้วจ้า
หืม ไม่ค่อยเลยนะ <laughs>
หู อาหารน่ากินมากเลยอะแก
จริงด้วย งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
จ้า ตามสบายเลยนะแก จะเอาอะไรเพิ่มก็เรียกได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ
โอเค อืม
อืม
โอ้ย อิ่มจัง พุงกางหมดแล้วฉัน
โอ้ยฉันก็เหมือนกัน บีมนี่ทำอาหารอร่อยชะมัด
จริงแก
โอ้โห อร่อยใช่ไหมล่ะ กินกันสักเกลี้ยงเชียว
จ้า อร่อยสุดยอดจริงๆ
นี่บีม เปิดร้านอาหารทั้งที เลี้ยงพวกฉันหน่อยสิ
ใช่ใช่ เปิดร้านวันแรกก็ต้องเสริมดวงด้วยการเลี้ยงพวกฉันแล้วนะ
ได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา
หืม เจ้าของร้านคนสวย สวยและยังใจดีด้วย
หืม ขอบคุณนะคะคุณเจ้าของร้านสำหรับมื้อนี้ อิ่มจัง ตังอยู่ครบ
แหมพวกแกนี่ก็
เชื่อฉันสิแก ธุรกิจนี้ดีจริงๆ อยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงินแล้ว ลงทุนแค่ไม่กี่แสนเอง
จริงแก นี่ถ้าฉันไม่เห็นว่าแกเป็นเพื่อนรักนะ ฉันไม่มาชวนหรอก
อืม งั้นฉันขอลองคิดดูก่อนละกัน
อืมได้ได้ถ้าตัดสินใจได้ก็บอกนะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ตลอดเลยนะ
อืม ขอบใจนะ
งั้นเก็บเงินเลยดีกว่าพวกฉันจะได้รีบไปทำงานต่อ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
หืม จะดีเหรอแก
เอานาแค่นี้เอง
งั้นก็ขอบใจนะแก
อืม
ฉันไปก่อนนะ
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บีม อย่าไปลงทุนเลยลูกมันเสี่ยง ธุรกิจพวกนี้มันเป็นธุรกิจหลอกลวงทั้งนั้น เชื่อพ่อนะลูกพ่อเจอมาเยอะแล้ว
นี่พ่อ พ่อจะหาว่าเพื่อนหนูเป็นคนไม่ดีเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะลูก
พอพอพอหนูไม่อยากฟัง พ่อเป็นคนบ้านนอก จบแค่ป.4 พ่อไม่รู้เรื่องธุรกิจสมัยนี้หรอก ธุรกิจแบบนี้อ่ะเขาเรียกว่า passive income นอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงินแล้วพ่อ
บีมถึงพ่อจะจบแค่ป.4 แต่พ่อก็ดูคนออกนะลูกว่าใครเป็นยังไง อีกอย่างธุรกิจพวกนี้ เขาลงข่าวกันโครมโครมหนูไม่เคยเห็นข่าวเหรอลูก
มันไม่เหมือนกันหรอกพ่อ ธุรกิจมันมีหลายอย่าง พ่อน่ะยังไม่รู้อะไร ก็มาตัดสินว่ามันไม่ดี แบบนี้ไม่ได้นะพ่อ
งั้นก็ตามใจหนูแล้วกัน พ่อก็ได้แค่เตือนเท่านั้นแหละ
ฉันมาคิดๆดูแล้ว ธุรกิจที่พวกแกว่ามันก็น่าสนใจดีนะ งั้น ฉันร่วมลงทุนด้วยละกัน หลังจากนี้ฉันก็ฝากพวกแกด้วยนะ
จ้ะเพื่อน
ฉันดีใจนะ ที่แกมาร่วมลงทุนกับพวกฉัน
ใช่ เดี๋ยวแกรอรับเงินใช้อยู่ที่บ้านสบายๆได้เลย รับรองว่าแกตัดสินใจไม่ผิดแน่นอน
บีม พ่อกลับหนองชะอมก่อนนะ
อ้าวพ่อ จะรีบกลับไปทำไมล่ะ
พ่อมานานแล้วลูกพ่อต้องรีบกลับแล้ว
พ่อ พ่อจะทิ้งหนูเหรอ
พ่อไม่ได้ทิ้งแต่พ่อต้องรีบกลับจริงๆพ่ออยู่นานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เห็นไหม ในที่สุด คนที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนของหนู ทำไมฟ้ากับไม้ถึงทำกับเราแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน จะทิ้งความเป็นเพื่อนกันแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
เพื่อนอาจจะดีที่สุดแต่คนที่อยู่กับหนูคนสุดท้าย คือพ่อนะลูก
พ่อ
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พ่อ หนูขอโทษ หนูขอโทษพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูก
หนูขอโทษจริงๆพ่อ หนูน่าจะเชื่อพ่อตั้งแต่ทีแรก
อะไรที่มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ หนูทำได้แค่เริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอแล้วนะลูกนะ
ค่ะพ่อ ต่อไปนี้ หนูจะเชื่อฟังพ่อทุกอย่างค่ะ
ดีแล้ว คนเป็นพ่อแม่ มีแต่ความหวังดีให้ลูกเสมอ จำไว้นะลูก
ค่ะพ่อ หนูจะจำไว้ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน